ลยบทที่สองเฉลยในห้องให้เสร็จพากันทำการบ้านนะคะค่ะเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะนักเรียนอย่าพูดให้ครูต้องดุเลยเนาะครูครูจะเหนื่อยมากข้อที่หนึ่งค่ะลูกแรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์กระทำกับดวงจันทร์ มันทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ยังไง เอาใหม่นะข้อที่หนึ่ง แรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์ดวงโตๆเนี่ย มันทำกับดวงจันทร์ มันทำยังไงให้ดวงจันทร์หมุนรอบดวงอาทิตย์ได้ คำตอบคือ แรงโน้มถ่วงเนี่ยค่ะ มันทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางค่ะเขียนไปเลยนะ คำตอบก็คือแรงโน้มถ่วงเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางให้นึกถึงเรากำลังโยนแกว่งเชือกรอบหัวเราอะค่ะแรงสู่ศูนย์กลางทำให้ ลูกตุ้มที่อยู่ปลายเชือกไม่ตกใส่หัวเราหรือลูกตุ้มไม่ปลิวไปที่อื่น โอเคนะคะ เด็กๆในห้องใครทันยกมือขึ้นค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะต่อมานะคะต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะถามว่า ระหว่างดาวเทียมดาวเทียมที่อยู่ใกล้เออโทษค่ะที่อยู่ใกล้ กับดาวเทียมที่อยู่ไกลจากศูนย์กลางโลกก็คือดาวเทียมใกล้หัวเรา กับดาวเทียมไกลหัวเราถามว่า ดาวเทียมดวงไหนอะค่ะได้รับแรงโน้มถ่วงจากโลกนะมากกว่ากัน ปลอ ให้ดาวเทียมทั้งสองดวงมีมวลเท่ากัน คำตอบคือดาวเทียมดวงไหนดวงที่อยู่ใกล้โลกหรือไกลโลกได้รับแรงโน้มถ่วงจากโลกมากกว่าตอบ ใกล้ค่ะนักเรียนตอบไปว่าใกล้ ดาวเทียมที่อยู่ใกล้โลก มันได้รับแรงโน้มถ่วงจากโลกมากกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมเพราะว่าตำแหน่งที่มันอยู่ใกล้เนี่ยค่ะ มันมีผลต่อขนาด ขนาดของ สนามโน้มถ่วงค่ะ ตำแหน่งที่มันอยู่ใกล้โลกเนี่ยนะคะมันมีผลต่อขนาดของสนามโน้มถ่วงค่ะ เขียนไปเลยค่ะ เนาะยิ่งอยู่ใกล้ทำให้ สนามโน้มถ่วงทำไมมีค่า มาก ทันนะคะ เขียนไปเลยนะเด็กในห้องนะ ต่อมาข้อที่สาม ต่อมาข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามครูป่านอ่านโจทย์ ครูมีวัตถุสองก้อน มวลไม่เท่ากัน ครูป่านมีวัตถุ A กับวัตถุ B นะคะ A กับ B เนี่ยเจ้า A เนี่ยมีมวลห้ากิโลกรัมนึกภาพตามครูป่านไม่เล็กคืออันเล็กๆหน่อยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก กับอีกอันหนึ่งมวล สิบกิโลกรัมชื่อว่าน้อง B น้อง B อ้วนกว่าน้อง A ครูป่านปล่อยออกมา ปล่อยให้ตกจากที่สูงอย่างนี้ค่ะ ครูป่านปล่อยให้ตกจากที่สูงลงมาตุ๊บ ที่สูงระดับเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ห่างจากพื้นโลกมาก คืออาจจะอยู่แค่ชั้นหนึ่ง ไม่ได้อยู่ถึงชั้นสิบ ถามว่าข้อหนึ่งถึงข้อห้าข้อไหนถูกต้อง กันนะทำการบ้านพร้อมกันนะลูกข้อหนึ่งถึงข้อห้าข้อไหนถูกต้อง ข้อที่หนึ่งค่ะ วัตถุ B ที่อ้วนกว่าเนี่ยมันจะตกลงมาด้วยความเร่งมากกว่าวัตถุ A ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ จำคำครูไว้นะ ถ้าเราโยนวัตถุจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เราโยนวัตถุจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ไม่ว่าโยนจากตรงไหนความเร่งเท่ากันมันคือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าประมาณสิบ หรือ เก้าจุดแปด ดังนั้นความเร่งต้องเท่ากันไหมคะ เท่ากันทุกจุด ข้อหนึ่งเลยผิดค่ะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองนะลูก วัตถุทั้งทั้งสองชิ้นที่ครูป่านโยนเนี่ยไอ้ห้ากับสิบเนี่ยค่ะ วัตถุทั้งสองชิ้นมันตกลงมา ด้วยความเร่งที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม ความเร่งเพิ่มขึ้นไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ความเร่งเท่ากันที่ครูป่านบอกความเร่งเท่ากับ เท่ากับ สิบ ความเร่งเท่าเดิมเท่ากับสิบ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมคือ คือ ถ้าเราปล่อย ปล่อย ความเร่ง ความเร่งเท่ากับสิบเนาะ ตอนเราปล่อยอะค่ะความเร็วที่เราปล่อย เราไม่ได้ออกแรง ความเร็วเป็นศูนย์ พอมันอยู่ใกล้ถึงพื้นมันจะลง ความเร็วเยอะมากนั่นแหละ ความเร่งไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแค่ความเร็ว ดังนั้นข้อที่สามค่ะ วัตถุทั้งสองชิ้น ตกลงมาด้วยความเร่งที่คงตัวใช่ไม่ใช่ ถูกต้องเก่งมากค่ะ ถ้างั้นข้อสามถูกต้อง เขียนไปความเร่งเท่ากับสิบค่ะ ความเร่งเท่ากับสิบค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ วัตถุทั้งสองชิ้น ตกลงมาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นใช่ไม่ใช่ ความเร็วเพิ่มขึ้นไหม ถ้าพูดถึงความเร็วใช่ค่ะ เริ่มแรกความเร็วเป็นศูนย์เพราะว่าปล่อย เราเราไม่ได้เคลื่องลงมาเราปล่อย ดังนั้นความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์ความเร็วยิ่งตกใกล้ตกพื้นความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อที่สี่ถูกต้องค่ะ วัตถุทั้งสองชิ้นตกลงมาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า วัตถุทั้งสองชิ้นตกลงมาด้วยความเร็วคงตัวจริงไหม ความเร็วไม่คงตัว ถ้าความเร็วคงตัว หมายความว่าไม่มีความเร่ง ดังนั้นข้อที่ห้าผิด คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสามและข้อสี่ค่ะ นักเรียนปิดหน้าต่างที่เสียงดังมากเลยครูไม่ไหวแล้ว ต่อมานะคะลูกรบกวนขอนิดนึงเนาะ ต่อมานักเรียนข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ ครูป่านมาที่ อนุภาค อนุภาคโปรตอนลูกๆตั้งใจฟังครูป่าน อนุภาคโปรตอนเป็นประจุบวกจำไว้โปรตอนประจุบวก เคลื่อนที่เข้าไปใกล้สนามแม่เหล็ก เคลื่อนที่เข้าไปใกล้สนามแม่เหล็ก โดยทิศทางเนี่ยค่ะมันขนาน เหล็กหมายความว่าถ้าสนามแม่เหล็กเคลื่อนที่แบบนี้ อนุภาคโปรตอนก็เคลื่อนที่ขนานไปเท่ากัน นะคะ คำถามถามว่าแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนจะเป็นอย่างไร แนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนจะเป็นอย่างไร คำตอบคือตั้งใจฟังครูนะ เนื่องจากเพราะ แม่เหล็กเนี่ยค่ะ แม่เหล็ก กระทำกับอนุภาคที่เป็นประจุบวก มันจะไม่เปลี่ยนการเคลื่อนที่ ถ้าแม่เหล็ก มันกระทำกับอนุภาคที่เป็นประจุบวกมันจะไม่เกิดแรงเลย เนาะเหมือนคนแบบคิดบวกมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นคำตอบคือ ไม่มีการเปลี่ยนการเคลื่อนที่ค่ะ เขาก็เคลื่อนขนานไปเหมือนเดิม เคลื่อนขนานไปเหมือนเดิมเพราะอะไร เพราะแรงแม่เหล็กเนี่ยค่ะไม่กระทำกับอนุภาคที่เป็นประจุบวก โปรตอนคือประจุบวก ทันนะเด็กๆเนาะ เอาใหม่นะคะข้อที่สี่ แม่แรงแม่เหล็กไม่กระทำกับประจุบวกก็เลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่ขนานยังไงก็ขนานแบบนั้นไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ประจุบวกเจอแม่เหล็กก็เคลื่อนที่เหมือนเดิมฉันไม่รู้สึกหวั่นไหวอะไรเลย ฉันก็เคลื่อนที่ของฉันไป ทันนะ ทันนะ ต่อมาครูป่านมาที่ข้อห้า ข้อห้านักเรียนดูรูปค่ะ รูปรูปข้อห้าเป็นแบบไหน เด็กๆดูที่หน้าจอเนาะเอ้ยอ่ะเด็กๆที่อยู่ในในมีตุอยู่หน้าจอนะคะเด็กๆที่อยู่ในห้องก็ดูในรูปเนาะ รูปมันเป็นแบบนี้ค่ะลูก นะ เรามี เอ่อแท่งแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กอันหนึ่งเอ็นจึ๊บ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 นะคะ ฝั่งซ้ายเป็นขั้วอะไร เอ็น อะขั้ว เหนือ ฝั่งขวาเป็นขั้ว ใต้ คำถามถามว่า ถ้าเราเอาเข็มทิศ มาวาง เข็มทิศมาวางอะถามว่าเข็มทิศจะมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ นะ คือ ฝั่ง S นะคะอยู่ทางขั้วเหนือ ฝั่ง N อยู่ทางขั้วใต้ ข้อ สี่ค่ะ ตอบข้อสี่นะ แม่เหล็กฝั่งที่เป็นขั้วเหนือมันก็จะดูด จะดูดเข็มทิศฝั่งที่เป็นขั้วใต้หาเขาเข้าใจไหม ส่วนแม่เหล็กที่เป็นขั้วใต้ก็จะดูดฝั่งแม่ไอฝั่งเข็มทิศที่เป็นขั้วอะไร ขั้วอะไรคะลูก ขั้วเหนือ เพราะฉะนั้นตอบข้อ สี่ค่ะ ตอบข้อสี่ค่ะ ต่อมา ต่อมานะ ครูป่านมาอยู่ที่ ยังข้อห้าอยู่ ทำไมอะครูขาทำไมถึงตอบข้อสี่เพราะว่า สนามแม่เหล็กเนี่ย สนามแม่เหล็กมันจะมีทิศพุ่งออกจากทิศจากขั้วเหนือคือฉันไม่อยากอยู่กับขั้วเหนือ แล้วพอเจอขั้วใต้ฉันก็จะพุ่งเข้าหาขั้วใต้อันนี้เป็นคำพูดแบบเชิงวิชาการ แต่ถ้าเราพูดพูดพูดภาษาไทยก็คือขั้วเหนือจะดูดจะดูด ดูดอะไรเหนือดูดใต้ใช่ไหม S ก็คือใต้ N ก็คือเหนือ เหนือดูดใต้ใต้ดูดเหนือจบตอบข้อสี่ไม่ใช่ข้อหนึ่งไม่ใช่ข้อสองเข้าใจไหมคะตอบข้อสี่นะ ทันนะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ ต่อมาข้อที่หก เดี๋ยวเฉลยเสร็จพอนะคะโอเคไหม ข้อที่หก วาง ลวดค่ะไว้ในสนามแม่เหล็กเออ เมื่อให้กระแสไฟฟ้าเป็นตัว I เนี่ยกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปในเส้นลวด มันจะเกิดแรงแม่เหล็กนะคะกระทำต่อลวดตัวนำทิศทางไหน <coughs> ทิศทางไหนคะใครรู้แรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดในทิศทางไหน ใครรู้ มีไปทางซ้ายก็คือแรงเข้าหาตัว N นะคะ ไปทางขวา นะ ก็คือเข้าหาตัว S หรือลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนเออ ลองคิดซิ เอ๊ะครูปั่นเคยสอนให้ทำมือใช่ไหม ถ้า I I มันไปทางนี้ I มันไปทางนี้ แรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กก็ต้องตั้งตั้งฉาก ถูกไหมคะ แรงแม่เหล็กก็ต้องตั้งฉากนักเรียนดูดูมือครูนะ คือ I อะค่ะ นักเรียนนักเรียนเห็นเห็นใช่ไหมดูดูในรูปของตัวเองนะ I มันก็ไหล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 นึกออกใช่ไหมดูในรูปของตัวเอง นี่ใช่ไหม ไหลไหลหนูเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วไหลไหลไปตามลูกศร มันจะพุ่งอย่างนี้ เอานิ้วชี้ ไหล ไหลไหลไป ดังนั้นนิ้วนิ้วกลางจะต้องตั้งฉากนิ้วโป้งชี้ขึ้น นิ้วโป้งชี้ขึ้น ถูกไหมคะ ดังนั้นดังนั้นทิศของแรงแม่เหล็กก็เลยทำไม ชี้ ขึ้น เห็นไหมทิศของแม่เหล็กก็เลยชี้ขึ้น เดี๋ยวครูทำให้ดู ดูนะ ดูนะคะ อะไรนี้ใช่ไหม นิ้วชี้ใช่ไหมปึ้งปึ้ง อันนี้เป็นสนามเป็นสนามแม่เหล็ก อันนี้เป็นแรงแม่เหล็ก ชี้ขึ้นอันนี้อันนี้ตั้งฉากเห็นไหมเดี๋ยวชี้ขึ้น ไม่ไม่ได้ชี้เข้าไปไม่ได้ชี้ลงนั่นตอบข้อสี่ ใครใครไม่เข้าใจดูนะ อ่ะดูนะผู้อ่านดูนะนี่ อันนี้ไหลไปอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมผู้อ่านเอาไหลตามนิ้วชี้นิ้วชี้เป็นกระแส เห็นไหมนิ้วโป้งก็ชี้ขึ้นขึ้นนิ้วกลางเป็นทิศของสนามแม่เหล็กอันนี้นิ้วโป้งก็คือชี้ขึ้นเป็นทิศของแรงแม่เหล็กมันมันไม่ได้ทำเป็นอย่างนี้ ชี้ลงเพราะนิ้วชี้ของเราไหม อย่างนี้ปึ้งปึ้งชี้ขึ้นโอเคนะคะโอเคนะคะชี้ขึ้นเดี๋ยวครูเดินไปหานะเด็กๆรอแป๊บนึงนะ เด็กรอแป๊บนึงนะ นี่นะเห็นไหม อย่างนี้ปึ้ง นิ้วนิ้วกลางที่มันตั้งฉากเนี่ยก็คือแม่เหล็ก โป้งชี้ขึ้นปึ้งก็คือทิศของแรงแรงก็เลยชี้ขึ้นเห็นไหม เดี๋ยวครูไปสอนนะเอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะ อันเนี้ยรูปเนาะ เราเอานิ้วชี้นิ้วชี้ไหลหนูดูของเพื่อนได้เลย ลองดูครูก็ได้ นิ้วชี้นะคะ ไหล นิ้วชี้นะ ไหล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  ตามเส้น นิ้วโป้งของเรามันจะดันตั้งตั้งเอาไงดีวะนิ้วนิ้วกลางอะค่ะ มันจะตั้งฉากกับนิ้วชี้ นิ้วโป้งที่เหลือก็เลยเป็นแรงก็เลยชี้ชี้ขึ้น ชี้ขึ้นอะขึ้นจากหนังสือ คือจะบอกว่าเป็นนิ้วกลางไม่ได้เพราะว่านิ้วกลางมันตั้งฉากอะไรตั้งฉากกับกระแสไฟฟ้าตอบแม่เหล็ก แต่แรงแม่เหล็กก็เลยชี้ขึ้นอย่างนี้โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณเดินไปหา แป๊บนึง ดูนะ ดูนะนี่ทันเนาะดูนะลูก อันเนี้ย ดูจะเห็นเนาะที่คือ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 ที่ของกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ พอตั้งฉากขึ้นนิ้วกลางตั้งฉากคืออะไรครูเคยสอนแล้วอันนี้คือ I อันนี้คือ B B คือสนามแม่เหล็กแล้วก็เหลือนิ้วโป้งดันขึ้นนิ้วโป้งก็คือแรงแรงก็ชี้ขึ้น แต่ว่ากระแสมันไหลไปทางนี้นิ้วกลางคือ นิ้วกลางคือสนามแม่เหล็กนิ้วโป้งชี้ขึ้นเลยเป็นแรงแรงก็เลยกลับด้านหนึ่ง โอเคนะดังนั้นตอบข้ออะไรคะอยากชูนิ้วกลางตอบข้ออะไร ตอบข้อสี่ ตอบข้อสี่นะ ทันเนาะใครไม่ทันมาถามครูเป็นการส่วนตัวที่โรงเรียนได้เลยนะคะเดี๋ยวครูสอน อ่ะต่อมา ลูกขาต่อมาข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดสู้ ลำอนุภาค P และ Q เคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็ก นักเรียนขา ถ้าเป็นจุดเฉยๆ จุดเฉยๆ นึกถึงฟังครูนะ นึกถึงลูกศรเคยเห็นลูกศรหรือธนูใช่ไหม ถ้า ลูกศรพุ่งเข้าหาเราอ่ะเหมือนเขาเหมือนเขาจะยิงเราอ่ะ เราจะเห็นปุ้นๆของลูกศรปลายลูกศรเป็นตัวกลมๆ เข้าตาเราแต่ถ้าลูกศรพุ่งพุ่งเข้าหากระดาน เราจะเห็นเป็นตูดลูกศรเป็นตัว X ถูกไหมคะดังนั้นถ้าหนูเห็นเป็นจุดๆหมายความว่าลูกศรพุ่งออกจากกระดาษเข้าหน้าเรา แต่ถ้าหนูไปเจอ มันเป็นกากบาทเป็นกากบาทหมายความว่า มันพุ่งอะไรพุ่งเข้าหากระดาษ งงไหม ถ้าเป็นจุดๆหมายความว่ามันพุ่งเข้าหาหน้าเราเข้าหาหน้าเราคือออกจากกระดาษ กับเห็นเป็นกากบาทเราเห็นตูดมันอะมันนำหน้าเราไปแล้วคือมันพุ่งเข้าหาอะไร หากระดาษจบ อนุภาค P กับ Q เคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็ก มีทิศพุ่งออกมีเข้าใจไหมมันพุ่งออกมันเข้ามาหาหน้าหน้าเราอะคือพุ่งออกจากกระดาษ มันเบี่ยงเป็นอย่างนี้ ถ้านำอนุภาคทั้ง P และ Q เนี่ยไปวางไว้ในสนาม สนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคทั้งสองจะเป็นยังไงคำตอบคือนักเรียนเขียนไปลูก นักเรียนเขียนไป P เนี่ยค่ะ P มันจะเบนออกเห็นไหม ถ้าเบนออกเป็นประจุบวกหรือประจุลบบอกครู เบนออกต้องเป็นลบจบเขียนไปเลย P เป็นประจุลบส่วน Q มันก็ไม่ได้เบนหนีไปไหน มันก็อยู่อย่างนั้น Q เป็นประจุ บวกก็ครูป่านบอกแล้วประจุบวกเฉยๆเขาไปยังไงก็เคลื่อนที่แบบนั้นใช่ไหมคะนักเรียนตอบค่ะลูก P เป็นประจุลบ Q เป็นประจุบวกเออยังไงอะครู พอ อนุภาคทั้งสองเนี้ยมันอยู่ในสนามไฟฟ้า ตัว P ที่เป็นประจุลบเนี่ยค่ะมันก็จะเคลื่อนที่ตรงข้าม ตรงข้ามเลย หนีไปที่อื่น แต่ถ้า Q เป็นประจุบวกก็เคลื่อนที่ทำไม ทิศทางเดียวกันเลย ไม่หนีไปไหน จำได้ไหมจบเนาะประจุบวก ประจุบวกหนีไหมไม่หนีประจุลบหนีไหมหนี จะหมดแล้วลูก วันนี้ถึงแค่ข้อสิบเอ็ดแล้วก็พอแล้วเนาะ ต่อมาค่ะลูกข้อแปดเออสู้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  ข้อแปดนะคะ เพราะเหตุใดเออ เพราะเหตุใดโปรตอนและนิวตรอนมันถึงรวมกันอยู่ในนิวเคลียสได้ครูป่านหนูไม่เข้าใจโปรตอนกับนิวตรอนครูป่านจะเล่าให้ฟัง การรวมตัวกันกลายเป็นนิวเคลียสเหมือนการที่เราเอาทรายมาหลอมรวมกันเป็นแก้วหนึ่งใบ ไอ้แก้วหนึ่งใบเนี้ยมันประกอบไปด้วย P โปรตอน P โปรตอนกับ N นิวตรอน แล้วมันก็จะมีอนุภาคที่อยู่ในแก้ว อนุภาคที่อยู่ในแก้วเราเรียกว่านิวคลีออน ฟังทันไหมคะ เอาใหม่นะ โปรตอนนิวตรอนเป็นแก้ว รวมตัวกันอยู่ในนิวเคลียส แต่มันจะมีอนุภาคที่ล่องลอยเหมือนกับเคยเห็น snow ใช่ไหม ที่มันเขย่าแล้วมันก็กระจายทั่วค่ะ ไอ้ snow เนี้ยค่ะ อนุภาคที่อยู่ในนิวเคลียสอ่ะเขาเรียกว่านิวคลีออน เออ ตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแรงเข้ม แต่พอเราอกหัก เราโยนแก้วเนี้ยเฟี้ยงเปี้ยงลงไป มันก็แตกกระจาย มันแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆ เราเรียกชิ้นเล็กๆนี่ว่าแรงอ่อน มันสลาย เก็ตไหมอ่ะ เริ่มข้อแปด เพราะเหตุใดอนุภาคโปรตอนและนิวตรอน มันถึงรวมตัวกันในนิวเคลียสได้ เพราะค่ะ เพราะนิวเคลียสมันมีแรง แรงที่ชื่อว่าแรงนิวเคลียร์เข้มมากกว่า เขียนไปค่ะ เพราะในนิวเคลียสมันมีแรงที่ชื่อว่าแรงนิวเคลียร์ แรงนิวเคลียร์เนี้ยมันเข้มมากกว่า นะ แรงนิวเคลียร์เข้มมากกว่า มากกว่าอะไร มากกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เอาใหม่นะ ภายในนิวเคลียสมันมีแรงที่ชื่อว่าแรงนิวเคลียร์เข้มมากกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ตอบได้นะ แรงนิวเคลียร์เข้มมากกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็เลยจับโปรตอนและนิวตรอนรวมกันอยู่ได้ โอเคนะ อารมณ์ประมาณแรงนิวเคลียร์คือคุณครู เออ แรงนิวเคลียร์คือคุณครู แรงไฟแรงแม่เหล็กไฟฟ้าคือนักเรียน ถ้าคุณครูมากกว่าคุณครูก็จับนักเรียนเข้าไปอยู่ในห้องได้ โอเคไหมคะ โอเคนะ ต่อมาข้อที่เก้า ข้อที่เก้าครูป่านถามว่า แรงเข้ม แรงแม่เหล็กไฟฟ้า และแรงโน้มถ่วง ขึ้นอยู่กับระยะทางยังไงอะโอ้โห ขึ้นอยู่กับระยะทางยังไง ฟังให้ดี แรงเข้มค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่าแรงเข้ม แรงเข้มเนี่ย มันมีผลต่อระยะทาง ถ้าระยะทางมันจำกัด แรงเข้มก็ไปไม่ถึง แต่ แรงแม่เหล็กไฟฟ้ากับแรงโน้มถ่วง ระยะทางยังไงก็ได้ infinity สรุปเดี๋ยวเพิ่งหาว แรงเข้มระยะทางมีผลไหม มีผล ส่วนแรงแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงระยะทางมีผลไหมลูก ไม่มีจำไว้แม่เหล็กไฟฟ้ากับแรงโน้มถ่วงระยะทางไม่มีผล ข้อที่สิบค่ะ ทันไหม ข้อที่สิบ อะไรจ๊ะ ข้อเก้าเอาใหม่แรงเข้มระยะทางมีผล แต่ แรงแม่เหล็กไฟฟ้ากับแรงโน้มถ่วงระยะทางไม่มีผล คือมันชิวอ่ะมันไปได้ไกล เข้าใจไหมคะ แม่เหล็กไฟฟ้ากับโน้มถ่วงมีผลนะระยะทางมีผลไอ้ระยะทางไม่มีผล แต่แรงเข้มระยะทางมีผล เห็นแล้วเนาะ ครูป่านไปที่ข้อสิบ แรงโน้มถ่วงไม่มีผลแรงแม่เหล็กไม่มีผล ต่อมา ข้อสิบ ข้อสิบยัง ฮัลโหล ระหว่างแรงนิวเคลียร์ และแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแรงนิวเคลียร์คืออะไรแรงที่รวมโปรตอนกับนิวตรอนเอาไว้ แรงนิวเคลียร์กับแรงแม่เหล็กไฟฟ้าครูป่านถามว่าแรงไหนมีผลต่อเสถียรภาพของนิวเคลียสมากกว่ากัน โอ้ยชื่อมันก็บอกอยู่ว่านิว นิวอะไรตอบ นิวเคลียร์ค่ะ ตอบว่าแรงนิวเคลียร์ค่ะ ทำไมอ่ะ เพราะว่าแรงนิวเคลียร์ มีความเข้ม มากกว่าแรงไฟฟ้าค่ะ แรงนิวเคลียร์มีความเข้ม มากกว่าแรงไฟฟ้าค่ะ ทันไหมข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ทันไหมลูก คุณหล่อทันไหม ข้อสุดท้าย โจทย์ถามว่า นิวเคลียสในอะตอมสองตัวที่อยู่ติดกันอะครูกับสุดหล่ออยู่ใกล้กัน อะตอมสองตัวอยู่ติดกัน จะมีแรงนิวเคลียร์กระทำต่อกันไหม มีไหมคะคำตอบคือไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เพราะ แรงนิวเคลียร์เนี่ย มันมีผลเฉพาะแค่ภายในนิวเคลียสเท่านั้น ไม่มีค่ะ คือถามว่ามันอยู่ติดกันใช่แต่มันไม่มีผลเพราะแรงนิวเคลียร์มีผลเฉพาะแค่ แรงภายใน แรงภายใน นิวเคลียสเท่านั้น อ่ะโอเคนักเรียนมิตรพอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ